นี่ครับบรรยากาศ สระน้ำนะครับ บรรยากาศสระน้ำนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ สระจะกว้างแล้วก็กินตัวยาวไปจนถึงสุดนู่นเลยครับ นี่ก็จะเป็น สระน้ำ บรรยากาศในยาม นี่ครับ บ้าน นี่ครับถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหมู่บ้าน ยาว นี่นะครับ บรรยากาศหมู่บ้าน ยามเย็นประมาณหกโมงเย็นนะครับ นี่ครับ นี่ นี่